คนนี้ลาป่วย ใส่ลอลิงปอปลาลงไปนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่สรุปสถิตินะครับ ที่มาเรียนและไม่มาเรียนก็จะโผล่อยู่ที่หน้าสองตรงนี้นะครับ หน้าสรุปสถิติตรงนี้นาย H กับนาง I ก็จะมาโผล่ที่นี่ ชื่อผอ.ก็จะมาโผล่ตรงนี้อัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วก็กด Ctrl P เพื่อสั่งปริ้นนะครับ ก็จะมีหน้าหนึ่งหน้าสองนะครับ สวัสดีครับ ช่วงเปิดเทอมแบบนี้ ภารกิจที่ต้องทำทุกวันก็คือการเช็คชื่อนักเรียนใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีระบบเช็คชื่อนักเรียนที่สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านมือถือของเรามานำเสนอครับ ก่อนที่จะเริ่มทำกันนั้น เรามาดูกันก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไง วิธีทำมันเป็นยังไง มันง่ายจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่หยิบมือถือของเราขึ้นมาก่อนเลยนะครับ แอปพลิเคชันที่เราจะนำมาใช้งานก็คือแอปพลิเคชัน Google Sheets ซึ่งเปิดให้ใช้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นเราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาครับ หน้าตาเมื่อเปิดแอปขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมมีไฟล์ระบบสถิติการมาเรียนของผมเนี่ยอยู่ที่ไฟล์แรกอยู่แล้ว ผมเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วผมก็เลื่อนเลือกชั้นที่ผมต้องการจะบันทึกข้อมูลครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตแสดงตัวอย่างของชั้นอนุบาลหนึ่งให้ดูนะครับ เมื่อผมต้องการเช็คชื่อ อย่างผมต้องการเช็คในวันที่ สิบหก พฤษภาด้านบนสุด ก็จะเป็น สิบหกทับห้า สิบหก พฤษภาเป็นวันอังคารนะครับ ผมต้องการเช็คเด็กชายส้มมาเรียน ผมก็คลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ เด็กหญิงแดงมาเรียน เครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ เด็กชายน้ำเงินมาเรียนก็คลิกถูกตรงนี้ครับ เด็กชายฟ้าถ้าไม่มาเรียนก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนเด็กชายเขียว ถ้าเกิดวันนี้เขาลาป่วย หลังจากคลิกลงมาในช่อง เราคลิกที่เครื่องหมายดินสอตรงนี้เพื่อแก้ไขนะครับ กดลงไป แล้วผมเปลี่ยนค่า false ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นปอปาถ้าลาป่วยนะครับ ลอลิงถ้าลากิจ ผมขออนุญาตเป็นลาป่วยนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ หลังจากเช็คเรียบร้อยก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ นี่คือการเช็คที่มือถือนะครับ คราวนี้ที่ระบบส่วนกลางจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูที่คอมพิวเตอร์กันนะครับ ตอนนี้ข้อมูลที่คอมพิวเตอร์ของเราจำนวนนักเรียนอนุบาลเนี่ยครับ ที่จะมีรวมทั้งหมด ห้า คน เป็นชาย สี่ คน เป็นหญิง หนึ่ง คน ตอนนี้นักเรียนมาเรียนชาย สอง คน หญิง หนึ่ง คน รวมมาเรียน สาม คน แล้วก็ชายขาดเรียนนะครับ สอง คน เอ่อ ขออภัยครับ ชายไม่มาเรียน สอง คนนะครับ รวมเป็นทั้งหมด สอง คนนะครับ ก็ตรงนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนข้อมูลตรงนี้ผมยังไม่ได้ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ จึงข้อมูลก็ยังเป็น error อยู่นะครับ คราวนี้เรามาดูที่แท็บอนุบาลหนึ่งตรงนี้ครับ ข้อมูลก็จะมารวมตรงนี้แล้วครับ เด็กชายส้มมาเรียนหนึ่งครั้ง เด็กหญิงแดง เด็กชายน้ำเงินตามที่เราติ๊กนะครับ ก็จะนับมาปอปลาตรงนี้ก็จะเป็นลาป่วยตรงนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมหน้าตาของระบบเช็คชื่อของเรานะครับ ส่วนวิธีแก้ไขทำยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ เราเริ่มต้นโดยการทำซ้ำไฟล์นี้นะครับ ซึ่งผมทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่เจอลิงก์หรือผมแนบลิงก์ลงไปไม่ได้นะครับ ก็กดติดตามที่เพจของเรานะครับ เพจ Tycherplus นะครับ พิมพ์ลงไปใน Facebook นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่นั่นครับ เริ่มต้นโดยการกดที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ เนื่องจากไฟล์นี้ผมไม่ได้เปิดสิทธิ์ในการแก้ไขไว้นะครับ เพื่อป้องกันการคลาดเคลื่อนนะครับ ดังนั้นเมื่อใช้งานต้องกดที่คำว่าไฟล์ตรงนี้ครับ แล้ว make a copy หรือถ้าเป็นเมนูภาษาไทยก็จะเป็นทำซ้ำหรือคัดลอกประมาณนี้นะครับ กดลงไปครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ สมมติผมใส่ชื่อลงไปนะครับ เป็นโรงโรงเรียนอะไรก็ว่ากันไป ผมใส่แค่โรงเรียนนะครับ แล้วก็กด make a copy ครับ เราโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ แถบแรกที่มีมาก็ปิดทิ้งไปได้เลยนะครับ เราได้ไฟล์ข้อมูลตรงนี้อยู่ใน Drive ของเราแล้วครับ ถ้าทุกท่านยังไม่ได้ล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็ล็อกอินด้วยนะครับ แท็บตรงนี้กดล็อกอินปุ๊บจะเป็นรูปของเรานะครับ ถ้าเราเคยใส่รูปเอาไว้ ถ้าเราไม่ได้ใส่รูปก็จะเป็นตัวอักษรชื่อแรก ตัวอักษรแรกของชื่อของเรานะครับ หลังจากทำซ้ำไฟล์ Google Sheet นี้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มแก้ไขกันเลยนะครับ โดยที่เราจะเริ่มแก้ไขกันที่แท็บกรอกข้อมูลครับ ที่แท็บกรอกข้อมูลก็ระบุชื่อสถานศึกษาลงไปครับ สมมตินะครับ ขออนุญาตโรงเรียนตัวอย่างแล้วกันนะครับ เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ตัวอย่างนะครับ ชื่อผู้บริหารนายแบบอย่างที่ดีแล้วกันนะครับ ตำแหน่งผู้บริหารก็ผู้อำนวยการโรงเรียนตัวอย่าง เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราจะมาแก้ข้อมูลชั้นและครูประจำชั้นนะครับ ตรงชั้นถ้าไม่มีอนุบาลหนึ่งก็สามารถลบแล้วก็พิมพ์อนุบาลสองลงไปได้เลยนะครับ แต่อย่าลากแล้ว คอนโทรล X เพื่อคัดลอกตัดตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไม่มิฉะนั้นสูตรจะผิดเพี้ยนนะครับ ให้ผมแนะนำให้พิมพ์ลงไปเลยดีกว่าครับ อนุบาลสมมติอนุบาลสอง ตรงนี้ก็เป็นอนุบาลสาม ตรงนี้ก็เป็นประถมศึกษา ประถมศึกษา ปีที่หนึ่งอ่ะสมมติป หนึ่ง มีสองชั้น ข้างบนเป็นหนึ่งทับหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งทับสองนะครับ สมมติไม่มีมัธยมนะครับ โรงเรียนเป็นโรงเรียนประถมก็สามารถลบไปได้เลย ลบได้ครับ เพียงแต่ว่าอย่ากด Ctrl X แล้วก็ไปกด Ctrl V เพื่อตัดหรือคัดข้อมูลไปนะครับ สูตรจะผิดเพี้ยนนะครับ หลังจากเราแก้ตรงนี้นะครับ ตรงอนุบาลสองตรงนี้ ก็จะเป็นอนุบาลสองนะครับ เพราะว่ามันผูกกับชีทที่บอกว่ากรอกข้อมูลช่อง เอฟ สี่ เอาไว้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องเริ่มมาแก้ตรงนี้เป็นอนุบาลสอง ผมขออนุญาตย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปให้มีอนุบาลหนึ่งนะครับ สมมติเป็นโรงเรียนประถมมีอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ตรงนี้ก็ลบทิ้งนะครับ แล้วก็กรอกรายชื่อของครูประจำชั้นนะครับ ตรงชีตอนุบาลหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นชื่ออนุบาลหนึ่งครับ อนุบาลสองก็จะเป็นอนุบาลสอง อนุบาลสามก็เป็นอนุบาลสาม ถ้าไม่ตรงกัน ถ้ามีชั้นมากกว่านี้แก้ไขไปแล้ว ก็แก้ชื่อชีตให้ตรง จะได้ไม่งงครับ จากนั้นพอกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็มาระบุครูเวรประจำวันครับ เวรวันจันทร์ครูเวรคนที่หนึ่งคือใคร คนที่สอง คนที่สาม สามารถเพิ่มได้สูงสุดสี่คนนะครับ ใส่ชื่อครูเวรประจำวันเข้าไปให้ครบถึงวันศุกร์นะครับ เสร็จแล้วมากรอกวันเวลาทำการในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งชีตตัวนี้จะทำเฉพาะรายภาคเรียนนะครับ หนึ่งภาคเรียนก็ทำการหนึ่งร้อยวันนะครับ สมมุติถ้าเริ่มโรงเรียนของคุณครูเปิดทำการวันที่สิบห้าก็สามารถกรอก สิบห้าทับห้า เดือนพฤษภานะครับ ลงไปได้เลย ชีตที่เหลือก็จะขยับตามนะครับ ถ้าโรงเรียนเปิด สิบหก เหมือนของผม ตรงนี้ก็กรอก สิบหกทับห้า ครับ เสร็จแล้วตรงนี้มาใส่วันหยุดราชการครับ วันที่ สิบเจ็ด ตรงกับวันพืชมงคล เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ ลบทิ้งไปได้เลย วันหยุดชดเชย วันอาสา วันเข้าพรรษา แล้วตรงท้ายสุดตรงนี้จะนับวันหยุดราชการรวมนะครับ ว่ามีกี่วันนะครับ ตรงช่องหมายเหตุที่ผมใส่เข้าไปนี้มันก็นับนะครับ ดังนั้นลบทิ้งด้วยนะครับ ลบออกก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เนื่องจากมีวันหยุดรวม หก วัน ดังนั้นวันในภาคเรียนนี้ก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหก วันนะครับ รวมวันหยุดวันสุดท้ายของภาคเรียนนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบ ตุลานะครับ หลังจากกรอกข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากลับมาดูที่สรุปสถิตินะครับ ชื่อโรงเรียนก็จะโผล่ขึ้นมาให้อัตโนมัติครับ โรงเรียนตัวอย่างสำนักงานเขตขึ้นมาให้อัตโนมัติครับ เรียบร้อยนะครับ ชั้นตรงนี้ก็โผล่ขึ้นมาเมื่อกี้ผมลบมัธยมตรงนี้มัธยมตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ จากนั้นเรามากรอกรายชื่อนักเรียนครับ ตอนนี้ผมกรอกอนุบาลหนึ่งลงไปแล้วนะครับ เรามากรอกตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงนะครับ สมมุติว่า นักเรียนผมลองกรอกอนุบาลสองไปก่อน อนุบาล ต้องกรอกให้ตรงนะครับ ตรงนี้ถ้าเว้นวรรคสองครั้ง ก็ต้องเคาะสองครั้งเหมือนกันนะครับ อนุบาลสอง ถ้าตรงนี้นะครับ ตรงกรอกข้อมูลตรงนี้ ถ้าชั้นอนุบาลสองเนี่ย ตรงช่องว่างตรงนี้เคาะสองครั้ง ก็ต้องเคาะสองครั้ง ถ้าเคาะหนึ่งครั้งก็ต้องเคาะหนึ่งครั้งให้มันตรงกันนะครับ มันถึงจะดึงข้อมูลไปอย่างถูกต้องนะครับ อนุบาลสองเลขที่หนึ่งโอเคครับ เด็กชาย A กันแล้วกันนะครับ อนุบาล สองเลขที่สอง เด็ก ชาย B ถ้าคุณครูมีข้อมูลนักเรียนอยู่แล้ว สามารถคัดลอกมาวางได้เลยนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ผมมีข้อมูลนักเรียนทั้งเลขที่เลขประจำตัวนักเรียนแบบนี้นะครับ ผมสามารถลากครอบ แล้วก็กด คอนโทรล C เพื่อ Copy นะครับ ตอนที่จะมาวางเราจะวางตรงช่องเลขที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราเริ่มก๊อปมาที่เลขที่นะครับ ก็กดวาง ถ้าเราวางธรรมดาลงไป มันจะมาแบบนี้ไม่สวยงามนะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกวางเฉพาะ value หรือวางค่าเท่านั้นนะครับ แบบนี้มันก็จะสวยงามแล้วครับ ขอย้างอีก ขออนุญาตยกตัวอย่างอีกรอบนะครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่กด คอนโทรล V ก็ถ้าเครื่องไหนสามารถกดได้นะครับ ก็กด คอนโทรล Shift แล้วก็ V นะครับ วางลงไปแบบนี้ครับ ข้อมูลก็จะสวยงามตาม รูปแบบของปลายทางนะครับ ตรงนี้เราก็มากรอกชั้น สมมุติเด็กคนนี้ย้ายเข้าอนุบาลหนึ่ง เรากรอกไม่เรียงได้นะครับ ย้ายเข้ามาอนุบาลหนึ่ง คนนี้ใส่ คนนี้ใส่ประถมศึกษา ปีที่หนึ่ง คนนี้ก็ปหนึ่งก็แล้วกันครับ ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สามารถก๊อปลงไปได้นะครับ วาง คนนี้เป็นปสองก็แล้วกัน มีปสอง สองคน เมื่อเรากรอกข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้ว ถ้ามีนักเรียนย้ายออกระหว่างเทอม อย่าลบข้อมูลให้เป็นช่องว่างแบบนี้นะครับ สมมุติมีเด็กชายธีรพัฒน์นี่ย้ายออก ผมลบออกไปแบบนี้ ไม่ได้นะครับ แนะนำว่า ย้อนกลับไปกันนะครับ แนะนำว่าถ้ามีนักเรียนย้ายให้ตรงนี้ เปลี่ยนจากปกติเป็นย้ายออกนะครับ อ่ะตอนนี้ข้อมูล เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่เรากรอกลงไปนะครับ อนุบาลหนึ่ง เรากรอกมาแล้วนะครับ ก็จะมีรายชื่อมาแบบนี้นะครับ คนที่หนึ่งเนี่ย ทำไม error เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูกันนะครับ คนอนุบาลหนึ่งอ๋อเห็นไหมครับที่ผิดพลาดเพราะว่าอนุบาลหนึ่งที่ย้ายเข้ามาอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่หนึ่งซ้ำกัน ก็เลยเกิด error ขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะดึงข้อมูลไหนไปก่อน สมมติอนุบาลหนึ่งคนนี้ย้ายเข้าเป็นเลขที่หกผมแก้นะครับ ปุ๊บ รายชื่อตรงนี้อนุบาลหนึ่งนะครับเด็กชาย รณกรก็จะมาอยู่เป็นลำดับที่หกนะครับไม่เกิด error แล้ว อนุบาลสองก็มีรายชื่อมา อนุบาลสามไม่มีนะครับเพราะไม่ได้กรอก มีป หนึ่ง อ่ะป หนึ่งเลขที่หนึ่งเมื่อกี้เราไม่ได้กรอกลงไปนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูซิว่าถูกต้องไหมป หนึ่งคนแรกเลขที่สองนะครับเพราะฉะนั้น ควรจะมีเลขที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถเพิ่มลงไป ผม copy ป หนึ่งเลขที่หนึ่งลงไปเลขประจำตัวไม่ใส่ก็ได้ นาย นายอะไรดี นาย C ก็แล้วกันนะครับโอเค มาดูที่ชั้นป หนึ่ง ตอนนี้นาย C ก็จะมาอยู่ข้อแรกนะครับ เพศก็จะโผล่ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับสถานะก็ตามที่เราติ๊กตรงเมื่อกี้นะครับเด็กชายธีรพัฒน์ตรงนี้สถานะจะเป็นย้ายออกตอนนี้เด็กนักเรียนในรายชื่อที่ชีตเนี้ยป หนึ่ง มีทั้งหมดสี่คน แต่ในสรุปสถิติตรงนี้ สรุปป หนึ่ง จะมีจำนวนแค่สามคนนะครับเพราะว่าย้ายออกไปแล้วถ้า เราเปลี่ยนตรงนี้จากย้ายออกเป็นปกติมาดูซิว่าสรุปสถิติตรงนี้ก็จะโผล่เป็นเพศชายมีสี่คนทั้งห้องก็จะมีสี่คนแบบนี้นะครับ เรามีข้อมูลถึงป สาม นะครับ อ่าป สอง นะครับป สาม เราไม่มีก็จะไม่มีข้อมูลเด็กลงไปตรงนี้นะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลในแท็บกรอกข้อมูลเสร็จแล้วแท็บกรอกรายชื่อเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ มาดูที่แท็บสรุปสถิตินะครับ เวลาที่เราติ๊กลงไปเนี่ยตอนนี้ผมเช็คเฉพาะอนุบาลหนึ่งนะครับ อนุบาลหนึ่งเนี่ยมีลาป่วยหนึ่งคนมีขาดสองคนนะครับ มาดูอนุบาลสอง มาเรียนนะครับผมติ๊กให้มาเรียน อนุบาลสามไม่มีรายชื่อป หนึ่ง ป หนึ่งคนแรกมาเรียนคนที่สองไม่มาเรียนสามารถทำบันทึกลงในคอมก็ได้นะครับหรือบันทึกผ่านมือถือแบบที่แสดงให้ดูแบบเมื่อกี้ก็ได้สมมติคนนี้เป็นลานะครับลากิจ คนนี้ลาป่วย ใส่ลอลิงปอปลาลงไปนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่สรุปสถิตินะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะสรุปมาเรียนร้อยละออกมาให้ดูนะครับรวมถึง รายชื่อนักเรียนที่มาเรียนรายชื่อนักเรียนที่ไม่เอ่อที่มาเรียนและไม่มาเรียนก็จะโผล่อยู่ที่หน้าสองตรงนี้นะครับนะครับ อนุบาลหนึ่งเนี่ย รายชื่อนักเรียนที่ไม่มาเรียนก็จะมีเด็กชายฟ้าจริงๆถ้าไม่มีวงเล็บตรงนี้คือขาดนะครับถ้ามีวงเล็บปอปาก็คือป่วยนะครับ วงเล็บลอลิงก็คือลานะครับลากิจวงเล็บปอปาก็ลาป่วยนะครับรายชื่อก็จะโผล่มาตรงนี้ครับ ทำทุกวันนะครับ หน้าที่เราก็มอบไปให้ของธุรการสมมุติอยาก ที่แท็บช่อง M ตรงนี้นะครับตัว M ตรงเนี้ย ที่เซลล์ เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้นะครับ จะเป็นวันที่ครับ เราสามารถเลือกได้ สมมุติเราบันทึกข้อมูลไปวันที่ ยี่สิบ แล้ว เราก็กดวันที่ ยี่สิบ อ่ะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าวันที่ ยี่สิบ ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มาตรงกับวันเสาร์ จะไม่มีข้อมูลนะครับ งั้นมาเป็นวันที่ สิบเก้า อ่ะครับ สามารถกรอกลง สามารถคลิกเลือกวันแบบนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด คอนโทรล P เพื่อสั่งปริ้นนะครับ ก็จะมีหน้า หนึ่ง หน้า สอง นะครับ สะดวกขึ้นนะครับ พอปริ้นออกมา หน้าที่ของครูเวรประจำวันก็มาบันทึกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครูเวรแต่ละคนก็เซ็นครับ เพราะตรงนี้รายชื่อสมมตินะครับ ตรงกรอกรายชื่อ ตรงกรอกข้อมูลนะครับ ขออภัย ชื่อครูเวรคนที่หนึ่ง นาย F ครูเวรคนที่สอง นาย G ชื่อครูเวรตรงนี้นะครับ ที่หน้าสรุปสถิติ อ่ะ ผมต้องเลือกวันที่ สิบหก ก่อน ขออภัยนะครับ อ่ะ วันที่ สิบหก อ่ะ ทำไมไม่โผล่ขึ้นมา อ๋อ วันที่ สิบหก ขออภัยครับ วันที่ สิบหก เป็นวันอังคาร นาย F นาย G มากับ อ่า สรุปสถิติครูเวรวันอังคารก็จะโผล่ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ล่ะครับ มาลองดูซิ เมื่อกี้นี้ วันจันทร์หน้าเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ขออภัยวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันจันทร์ครูเวรวันจันทร์ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เป็นนาย S นาย G จริงไหมครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นนาย H กับนาย I นาง I ปุ๊บ เป็นครูเวรประจำวันจันทร์ หน้าสรุปสถิติตรงนี้ นาย H กับนาง I ก็จะมาโผล่ที่นี่ ชื่อผอ.ก็จะมาโผล่ตรงนี้อัตโนมัตินะครับ หน้าที่ของเราเมื่อกรอกข้อมูลในแถบกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ที่แถบกรอกรายชื่อเสร็จแล้ว เราก็แชร์ชีตนี้นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ แล้วเปลี่ยน restrict ตรงนี้นะครับ เป็น anyone with the link หรือใครก็ตามที่มีลิงก์นี้นะครับ สามารถกำหนดเป็น editor นะครับ หรือแก้ไขได้ เสร็จแล้วเราก็ copy ลิงก์ตรงนี้ เอาไปแจกจ่ายให้คุณครูครับ คุณครูก็เข้าไปเช็คในมือถือของตัวเองนะครับ กดเข้าไปที่แอป Google Sheet นะครับ เข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปแก้ไขนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้ว ข้อมูลต่างๆก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากวันนี้ บันทึกวิดีโอตอนดึกแล้ว ถ้า สงสัยตรงไหนติดค้างตรงไหนไม่เข้าใจอะไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ทั้งทาง YouTube Channel หรือทาง Facebook Page แฟนเพจของเรานะครับ หวังว่าเครื่องมือชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ กับคุณครูทุกท่าน และเดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีที่ สะดวกกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่ามันจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจ ช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ